สวัสดีค่ะ พี่แจง kusuma in korea นะจ๊ะคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีจ้าปลูก ข้าวโพดเสริมนะคะ ที่ไร่มะเดื่อเทศอันใหม่นะจ๊ะ ปลูกข้าวโพดนะคะ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว ลมแรงมากค่ะ มีการเจาะรูผ้ายางนะคะ ปลูกข้าวโพดจ้า เจาะรูเอานะคะ คุมไว้นะ คุม ไม่ให้หญ้ามันเกิดนะคะ อยากกินข้าวโพดนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ดึงออกมาก็เสียบเข้าไปนะคะ วิธีการปลูกข้าวโพดนะคะ เอาไว้กินนะคะ ไม่ใช่ปลูกไว้เพื่อทำการพาณิชย์หรือการจำหน่ายนะจ๊ะ พอดีเรามีพื้นที่ตรงไหนนะคะ ไหนที่พอได้เราก็จะทำกัน ไปนะคะ ก็เพื่อจะได้ประโยชน์สูงสุดนะจ๊ะ เนี่ยคุมไว้เรียบร้อย พื้นที่มันก็จะชุ่มฉ่ำฝนช่วงนี้ก็ตกบ่อยนะคะ ฝนก็ตกบ่อย อากาศก็แบบยังไม่ร้อนเต็มที่ยังไม่อุ่นเต็มที่นะคะ เนี่ยเริ่มก็หนาวก็มาอีกแล้วค่ะ หนาว หนาวมาก นะคะ ลมก็แรงนะคะ ต้นไม้ไม่รู้จะยังไงนะคะ สำหรับต้นมะเดื่อนะคะ ที่ปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเริ่มแตกกิ่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แตกกิ่งได้ประมาณนี้ อันนี้สำหรับที่แตกกิ่งอ่อนนะคะ เพิ่งปลูกใหม่นะคะ บางอันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ประมาณ 250 กว่าต้นนะคะ ในท้องที่ตรงนี้ที่ปลูกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มแตกกิ่งแตกยอดได้ประมาณนี้เองนะคะ บางอันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ โดยส่วนมากจะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ประมาณเดือนพฤษภานี้นะคะ นี่ต้นพฤษภานะคะ วันที่2พฤษภาคมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะ ออกดูค่อนข้างเยอะแล้ว นี่ก็จะแตกเป็นใบอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยส่วนมากเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มแตก ใบอ่อนกันแล้วนะคะ ขึ้นประมาณเฉลี่ยประมาณ 80% ของ ที่เราปลูกนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ไปนะคะ ลมค่อนข้างแรงจ้า แรงมากๆ รบกวนการรับฟังแน่นอนเลยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยมากๆเลยนะคะ ธรรมชาตินะคะ จากธรรมชาตินะคะ จ้า เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ 여보 몇 개예요?
23, 24, 25, 26, 27, 28, 30,
นับแล้วนับอีก
46, 47, 40,
มาอุ่นเนาะ
45개.
ประมาณ 45 ต้นนะคะ แต่ไม่รู้ยังไงนะว่ามันจะรอดไหม여보 그렇게 이거 살할 수 있을까? 이거 모종가 좀, 응? 모종가 그렇게 봐봐 말려 건조했잖아. 그렇지. 왜 여기 너무 이거 말랐잖아, 말랐어. 이거 말라 말하잖아. ต้องรีบเนี่ย ต้องรีบปลูกนะคะ เดี๋ยวมันจะ ตายซะก่อนนะคะ
한 번씩 찍어줘.
응? 뭐 해줘?
요거 한 두 칸씩 펴갖고 집게로 찍어줘.
집게? 응, 알았어. 집게 갖고 왔어?
아까 당신 안 남은 거야?
아니, 그냥 차 갖다 놨어. 차 갖다 넣어놨어. นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการปัก นี้ถ้าทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะปัก ปักที่ไม่ให้ลมมันปลิวผ้ายางแล้วปลิวว่อนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขุดแล้วก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะ ก็คงจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ปลูกข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ45ต้นจ้า ทีนี้ก็มาปัก มาให้ตัว ผ้าคลุมปลิวนะคะ เว้นช่องว่างนะคะเพราะว่า เดี๋ยวหญ้ามันก็จะขึ้นด้วย ต้องระวัง เราไม่ต้องการที่จะ สู้รบปรบมือกับหญ้านะคะ ปูผ้าคลุมไว้ และไม่ต้องการให้มัน ปลิวว่อนนะคะก็มีการปักเข็มไว้นะคะ ตรึงไว้นะคะ45ต้นไม่เยอะนะ ปลูกไว้กินนะคะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า <laughs> ข้าวโพด นะคะเว้นระยะห่าง เสียบเอ้ยนะคะ เสียบเข้าไปนะจ๊ะ ให้มันตรึงนะคะไม่ให้ผ้าคลุมมันปลิวว่อนนะคะ เราก็ตึงริมมันเรียบร้อยนะคะให้ตรงกลางอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะไม่เป็นการรบกวนต้น ข้าวโพดอ่อนของเรานะจ๊ะ นะคะปลูกริม ไร่มะเดื่อเทศนะจ๊ะ ก็จะประมาณแค่นี้นะคะปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ข้าวโพดที่เราปลูกวันนี้นะคะ45ต้นนี้มันจะยังเหลือ ทุกต้นหรือเปล่านะจ๊ะเจาะรูผ้าพลาสติกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ประมาณนี้นะจ๊ะ บายบายนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ นะคะบายบายค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ